สวัสดีค่ะ พอดีเมื่อวานแม่พาถุงทองไปทำหมันมาค่ะ แม่เอาน้องไปทำหมันตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแม่ก็รับกลับมาบ้าน พอแม่ใส่คอลล่าให้น้องก็เป็นสภาพนี้ค่ะ ลุกเดินไม่เป็นเลย นอนท่าไหนก็ท่านั้นเลย ถุงทองของแม่นะลูกนะ เนี่ยค่ะ แม่สงสารหนูจังเลยลูก แต่แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะลูกนะ อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา น้องยังไม่ค่อยชินในการใส่คอลล่าค่ะ และปกติถุงทองเขาจะเป็นแมวที่แบบว่าไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ด้วย แล้วพอเขาต้องมาใส่แบบนี้เขาก็จะยังรับไม่ค่อยได้ค่ะ ขึ้นไปนอนข้างบนนะลูกนะ โอ้ ยังเมาอยู่หรือเปล่าลูก ตอนแรกแม่เอาน้องขึ้นไปนอนชั้นบนแล้วนะคะ แล้วน้องก็ไม่ยอม น้องก็ เดินโถเถลงมานอนข้างล่าง แม่ก็เลยเอาผ้ามาปูให้น้องนอนตรงนี้เลยค่ะ นอนตรงนี้ไปก่อนนะลูกนะ นะถุงทองนะลูกนะ นอนตรงนี้นะลูกนะ น่าสงสารจังเลยลูก คราวนี้แม่ต้องแข็งแรงกับหนูนะ ใจแข็งกับหนูนะลูกนะ เพราะว่าดูตายังปือๆอยู่ค่ะ ยังสลึมสลืออยู่ อดทนนะลูกนะ เดี๋ยวก็หาย แม่ต้องใจแข็ง ต้องไม่ใจอ่อนเหมือนทองสุกค่ะ เพราะว่าตอนทองสุกแม่ใจอ่อน แม่เอาน้องออกจากกรง วันแรกๆ 2 วันแรกแม่ก็เอาอยู่ในกรง แต่พอวันหลังแม่ก็ใจอ่อน แต่ถุงทองแม่ว่าแม่จะไม่ใจอ่อนแล้วค่ะ แม่ต้องยอมใจแข็งกับน้องที่ไม่ถนัดในการใส่คอลล่า นอนนะลูกนะ เนี่ยค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องขอบพระคุณพี่วรรณภามากๆนะคะ ที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ให้เด็กๆครอบครัวตระกูลทองได้มีโอกาสได้ทำหมันค่ะ หนูถุงทองขอบพระคุณมากนะคะ แม่กิ่งเองก็ขอบพระคุณค่ะ ขอให้พี่วรรณภาและก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆค่ะ เท่ากับ รุ่นใหญ่ของแม่กิ่งทำหมันกัน ก็6ตัวแล้วค่ะก็จะเหลือแต่แม่กำไลทอง ที่ยังไม่ได้ทำนอกนั้นทำครบ5ตัว5ตัว6ตัวแล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่วรรณภามากๆนะคะที่ได้เมตตา ขอบพระคุณมากค่ะ สลึมสลือค่ะลืมตาจะไม่ขึ้น นอนไปก่อนนะลูกนะถุงทองนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็ดีขึ้นลูกวันนี้หนูนอนไปก่อน เนี่ยค่ะ